อ่า ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะ วันก่อนนะที่น้ำมาเยอะๆไม่เห็นหน้าพวกเราเลยพวกเราไปไหนกัน มัง มังไปไหนอ่ะเพิ่งมาวันนี้
พอดีแม่ย่า พอดีแม่ยายให้ไปช่วยที่บ้าน
โอ้มีภรรยาแล้วเหรอ
ก็มีครับ
อ๋อก็มีแล้วมีลูกกี่คนนะ
ห้าคนครับ
โอ้ไม่ธรรมดา <laughs> เยอะกว่าซะอีก แล้ว ไอเดียพระเอกของเราหนังรักคนผิดก็ไม่เห็นมาเหมือนกันไปไหนดี
โอ้ บ้านผมไหลไปกับน้ำ ผมไปลากมาสิบวันกว่าจะถึงที่กว่าจะมาวางที่เดิมอุสตาซ
อืมอืมอืมแสดงว่าน้ำท่วมแรงมากเลย ไหลไปทางทางบ้าน ฟาริสเหรอครับทำไมไม่มาเลย
ผมไปขายทุเรียนครับ เพื่อเอาเงิน มาแจกถุงยังชีพ
อีอีอีอุตส่าห์เนวะอยู่ที่บ้าน
Makan kami, makan kami,
นั่งโง่
maafkan kami.
ไม่มาช่วยซะเลยอ่ะไปไหน
อ๋อพอดีตอนนี้ยุ่งๆหน่อยพอดีตอนนี้เป็นรองนายกอบต
โอ้
ก็เลยต้อง ไปช่วย ชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมนะ
โอ้เยี่ยมมากเลยศิษย์เก่าของเราอืมอืมแต่ละคนไม่ธรรมดานะ ส่วนทุเรียนนายกอบต คนนั้นก็ลูกห้าคนแล้วโอ้น่าจะเมียสองคนนะรู้สึก โอ้เฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครูสู้แต่ละคนไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้ ขอบคุณทุกคนขอบคุณ
กับนักเรียนต้องขอบใจสิอุตสาห
Kalau ngawe tak ada gawe ada boh boh ni nak boh ni nak. Ya ya ada gitu dekat aku.
Dia baru dia ada oh. Bincang ke tak anak. Aku tanya dah Kolisa, Meda. Oh, memang.
Faris dah nak perform oh. Dia yang juga. Faris. Safiq deki. Jadi jadi nak perform. Jadi nak perform kan yang juga Pak Safiq tu. Faris, boleh dah ni, boleh. Eh, eh tak ada saya. Eh, bukan ada.
Tak cabut dah. Tak ada dia macam. Boleh bakar tu.
Penalti dulu.
โอ้ศูนย์ห้า
Oh,
Sabar.
Eh, Menju ni bukan sebagai Menju. Dia biasa run riang dah. Lepas ni dia run riang kelik pulak. Oh.
Bila tak repair ke?
<laughs> Lah ni Menju lapan kosong. Eh lapan tahun. Duk nunggu, <laughs> duk nunggu lapan tahun. Ni Liverpool tiga puluh tahun, dua puluh dua tahun lagi. Kita kena tengok. Nak boleh lawan Liverpool kau kau lebih pada Liverpool.